ปิ้ง
มึง
อ๋อพิซซ่านี่เนาะมันก็เป็นอาชีพแล้วพิซซ่าตลาดนัดเนาะสวัสดีนะครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้านี่นี่
มาตลาด
นี่นี่กินพิซซ่า
มาตลาดอยากกินพิซซ่าโอ้ย
พิซซ่าตลาดว่าแม่นพิซซ่าอันนั้นเด้ว่าแม่นพิซซ่าหยัง
พิซซ่าพิซซ่าว่าซั่นคือหูลูกคือหูร้านพิซซ่า
จัก
เอากินป้อนรถแล่นสิบ่ได้กิน นั่งก่อนใส่หยังแน่หรอ
ใส่อันอืม
หมู
ปูอัด
ปูอัดหมูแฮมนี่เนี่ยเอ้ย
แฮม ไส้กรอก
กินเร็วๆมีน้ำกินบ่นี่
เพิ่นว่าพิซซ่าพิซซ่าซั่น
ข่อยยังบ่ฮู้ลูกข่อยว่า พิซซ่าพ่อซื้อพิซซ่าว่าซั่น
แซ่บบ่
ยี่ห้อหยัง
บอกป้าปานานาได้ไหมแซ่บบ่
โอ้พิซซ่าอีหลีตัวนี้
จะเอ
พิซซ่า พิซซ่าที่เพิ่นขายน้ำตลาดไหมพี่น้อง
จ้าเอ มันมีชีสมันมีชีสมีเนยเล็กหน่อยก็มักว่าแต่ว้าว
ให้บี ว้าว
มาซิม
อืมแม่ล้างมือแล้วบ่
ไม่ยังไม่อยาก
ฮะ ล้างมือแล้วบ่
อืม
กินแน่
กลืนน้ำลายเอาให้ลูกกินรสมันหน่อยๆหนึงสี่สิบห้าบาทหนึงนี่น้อง
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าบาทบ่ <laughs> ดีมีจักถาด
อันนี้ถาดเดียว
บ่ซื้อมีจักขนาด
สี่สิบเก้าหกสิบเก้าร้อยยี่สิบเก้า
เออ
เอาลูกเอามากินลูก ลูกพออยากกิน
อืม
กับลังเทียอยากกินเฟรนช์ฟรายแม่เพิ่นซื้อมามื้อหนึ่งโอ้ย ลูกข่อยอยากกินได้แต่เลียเอามันแข็ง
มันแข็ง
มื้อหลัง มื้อหลังมาเลยไปซื้ออยู่เอ็มอิหยังก็ MK ให้เนาะเฟรนช์ฟรายน่ะ
โอ้ เป็นไฟแต่ไปซื้อยูเอ็มเค
ยังอ่อน ฮะ
เฟ้นไฟใช้ไป
มันยังอ่อน
เฟ้นไฟอยูใช้ไปซื้อยูเอ็มเค
เอ้าก็ซื้ออยู่ MK ตัวเหรอ
เคเอฟซี
เออ KFC พี่น้องเว้าผิด มันยังอ่อนเขียวกินพ่อหายอยากลูก พ่อแม่ถือหวยแม่ซื้อไอ้ดอก
กิน
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเชฟ
ลูกข่อยบ่เคยกินจักเทื่อเด้อพิซซ่าคิดจังไดแม่แม่พิซซ่าพะนะ
แต่ว่าหู้
คือหู
หู้เห็นว่าอยู่หนาหนา
หน้าแตก
หนายังอยู่หนาโรงพักเออตรงขามกับโรงพักเสียไหม
พ่อหน้าแตก
ตรงขามกับโรงพักไหม
พ่อ พ่อหน้าแตก
อื้อหือ
พ่อหน้าแตก
พ่อหน้าแตกจ้า
เอาลูกอะ
เอียงว่า
เฟียดมาดเสียบมาด
ว่าแมนขายไก่เออห้องเย็นน่ะ
ห้องเย็น
มีร้านพิซซ่าอยู่หัน
มาแม่นไม่กล้า
นี่ยังหัน
พิซซ่าพิซซ่าฮู้
พิซซ่าแบบนี้แหละ
อืม เป็นแฟนไส้นี่แหละ
เออ
เขาเจ้าก็ขายดีอยู่เด้
ปะโต
แต่ว่าแฟรนไชส์เพิ่นหลายสาขาอยู่เด้เนาะ
อาเป็น
เพราะว่าข้อยเห็นหลายอยู่
อะอะอะ
โอ้มีฮอทดอกพร้อมว้าวเคี้ยวให้ละเอียดหน่อยนะ
อืม
อื้อหือ
หนูชอบไหมคะ
ชอบไหมลูก
หนูกิน หนูเคี้ยวไม่ได้
เคี้ยวไม่ได้จ้ะ
ป้า อืม
อ่ะค่อยกินก็ได้
หนูไม่มีฟันเอา
อ่าค่อยกิน เอาไปให้พ่อกิน
เอาหนูกินแต่ขนมปังกันได้เอาหนู
เอากินแต่นี่อันนั้นเอามา
เอา
อานานา
นั่นเห็นบ่พอเอาที่บ่มักยัดใส่ปากแล้วบ่กินเลย
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ อันนั้นเฮียใส่รถจับ กินเลยเจ้า อิ่มอยู่ดอก
มึงตะคอยคอยกินสุอยาง มึงตะคอยอ้วนท้วนสมบูรณ์เลย
เดี๋ยวให้นี่นี่กินก่อนพี่น้อง เดี๋ยวขับรถไปป้อนไปมัน
มากินเร็ว
เพิ่นฉีอันนั้นจอดให้ลูกกินจักบาทก่อน เวลากินเขาว
ๆจะว่าอืมเด็กหน่อยไปต่อคิวแล้วได้
จอดตัว อ๋อเล็กหน่อยมากเนาะพิซซ่าน้ำบานเฮากับนี่ล่ะ
เยี่ยงอยู่
น้ำบานเฮากับพ่อกินได้
แม่กิน
เจ้าปอกกันนั่นออกไหมอันนั้นน่ะ
เอา
ปอกเปียกมันออกเพิ่นยังสิกินได้
เอาลูกอะกินพิซซ่านี่ก็ไม่ต้องกินแล้วเขา
มากลับไปกับป้อนเขากับใครอยู่นะ
แม่
โอ้ย
หยัง
เล่น
หึ
แม่
กินดีๆ
อืม อืม
แม่
เนี่ย
น้องเม่
แม่
กินครับ
กินเบิดก่อนนะ
พาไปยาง
โอ้โอ้
แล่นมาสั่นเห็นอยากได้หุ่นอันนั้นไหมหุ่นแม่ค้าใช่ไหมเฮ้ย ไปเนาะเอาไปกอดอยู่ไปค้าร่องเสียผ้านี่ไหมหุ่นที่เขาเจ้าโชว์เสียผ้าไหมไปกอด สวยสวยสั่นไปกอดขาเขาไหมสวยไหม
เฮ้ย
อยากได้เหรอ
มาได้
โอ้จริงถ้าถ้า
กด
ถ้าอยากได้
กดปะขาว
พ่อ พ่อก็เอามานอนกอดได้แล้ว ถ้าอยากได้หุ่นเท่านั้นน่ะ หุ่นพ่อก็เอามานอนกอดยืมกอดได้แล้ว
ให้ ให้นั่งกัดดูสิ
ฮะ
ให้นั่งกัดดูสิ
นอนกอดดูสินอนกอดใคร เอาผ้ามาเช็ดดินั่นน่ะ เอาผ้าอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
อันนี้ที่อยู่นี่ไปใส่
โอ้อันนี้ไม่ได้ใช้นะคะ
อ๋อของคอยอันนี้
อ๋ออันนี้ของเจ้าเอาห้อยไว้ นี่ไง
มาลูกมา
อ่ะ อันนี้ใช้ได้ จังบ่เป็นเช็ดบ่เป็นใส่ปากแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่า มันมันมาผิดอัน มันก็เลยใส่บ่ได้ เดี๋ยวเอาเช็ด
มาเร็ว
น้อง
ให้เพิ่นบ่บ่ได้มีกระดาษเช็ดอยู่
แม่น้อง
น้องอยู่ใส่
น้อง
เอาเช็ดมือ
น้อง
เช็ดได้ ให้พาลูกกินเขาวกินนี่ก่อน
ก่อน
แก้ว
เบิดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเก่งมาก เช็ดมือหรือยัง
เอาแม่แกะให้
เจ็บไปแล้ว
อ่ะ
ลังเทียรถข่อยมันจะหมด <laughs> กินขนมกินหยังอีกทีเฮียต้องได้ ต้องได้เอายามาฉีดหมด เวลาบ่ได้ขี่ถ้าสั่นหมดขึ้นรถ คิดมึงรถ
มามาอย่าไปเคาะ
ผู้ใดมีลูกเด็กน้อยก็เนาะคือกันเหมือนแหละเนาะขนมนมเนยขนมหวานนี่เนาะแม่เนาะลูกอมลูกหยัง
คนอื่น คนอื่นเพิ่นอาจจะสะอาดกว่า
ขนาดคอยดูดฝุ่นคอยสะอาดคักนี่รถเลย
มามาลูกมา
ก็ยังขึ้นก็ยังนั่นอยู่เอาเร็วๆสิได้ไปแล้วฝนก็สิตกบักบกก็สิร้อน
ไปแล้ว ขี้ไก่โป
ขี่ไก่โป้อยู่ใส่
ขี้ไก่ปู
กินกิน เดี๋ยวแม่กินเหมือนก่อนเนี่ย
พ่อ
จ้า
ขี้ไก่
ขี่ไก่อยู่ใส่
ขี้ไก่ปู
ขี่ไก่โปอีหลายเหยียบขี่ไก่โปบ่
ไก่ปู
หูเลี้ยงมืดพี่น้อง เอากินเถอะเมียจงไปที่หนัง กินล้นเออ
กิน
อืม
พ่อเลย
อะไรแจ๊บ
พอแล้ว
เจ็ดตา
แจ๊บก้า
แซ่บจ้า
อืม กินเลย มีชีสเยอะๆเนี่ย
อืม
เนื้อ
อ้าอ้าม
เนื้อ
เอา
เดี๋ยว
เย้เบเบ
อืมแกกิน
ตาม
ปะ
มันที่คำ
ไปแล้วบ่
ไป มันที่คำ
มาชี้ชามแล้ว
มันสิคามแล้ว
อืมมันที่คำแล้วไปก่อน
ไปพี่น้อง เดี๋ยวจอดให้เน่ๆกินจักบาทก่อน
มาชี้ชามแล้ว
ตาหน่อยครับแพ่ว่าไปก่อนครับผม
ไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
ครับ
ผู้ใดอยากได้ปลาปลาปลาเสี่ยมปลาเนื้ออ่อนปลาสีทองอ่ะทอดแล้วมันเป็นสีทองอ่ะสั่งได้พี่น้อง มีแล้ว หลายพร้อม
หลายความ
อืม สวัสดีครับ